ร้านนี้มีชื่อว่าป๋าเว้งโภชนา เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเครื่องในหมูเจ้าแรกของนครปฐมที่เปิดมานานกว่า 80 ปี จุดเด่นของร้านก็คือ มีเครื่องในหลายชนิดมาก เมนูแนะนำก็มีก๋วยเตี๋ยวเครื่องในที่มาพร้อมกับเครื่องในแบบจัดเต็ม แม้แต่ของหากินยากอย่างเพดานหมูก็มี นอกจากนี้ยังมีเมนู ข้าวหมูแดง หมูกรอบเป็ดย่าง เมนูบะหมี่เป็ดย่าง หรือจะข้าวขาหมู ของทานเล่นก็มีเช่นปอเปี๊ยะสด ลูกชิ้นทอด ไปลองทานกันเลย
โอ้โหชอบมากถ้าหิวหิวแล้วเจอชอบมากมาก
นี่มันเต็มโต๊ะหมดเลยนะพี่คิมนะ
โหขออนุญาตเอานี่ออกก่อนนะคะขออนุญาตนะคะ
อ่าขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ ตอนกินเนาะ
อ่า
อ่ะนี่ถามเจ้าของร้านก่อนเลย
ครับผม
นะที่เต็มโต๊ะนี่มีอะไรบ้างครับพี่เก่งครับ
เอ่อวันนี้ของพี่คิมก็จะเป็นสเล็กต้มยำนะครับ เหมือนกินหมูทั้งตัวนครปฐมอะครับ <laughs> ในนครปฐมนี่เลย
โอ้ยดูเครื่องในเขาดิดูลิ้นดิ
อันนั้นเป็นลิ้นหมูครับ
อื
หมูอ่ะอืมมีหนังหมูด้วยอ่ะ
ม
เด็ดไม่เด็ดดูที่ไส้
จัดซะ
ความว่ากำลังดีอ่ะมันอยู่ตรงนี้เลยอยู่ในปากเราเนี่ย
อ่า นะผมมากันที่ส่วนที่ถือว่าเป็น signature ของร้านเลยคืออะไรฮะ
เพดานหมูครับ
เพดานหมูพี่คิมอื
ของคุณอ่ะ ความ
ม
ความเพดานหมูเนี่ยเออ
หมูหนึ่งตัวก็จะมีหนึ่งชิ้นนะในนี้
หนึบหนึบๆนะพี่คิมเนาะ
เดี๋ยวก่อนมันเหมือนปลาหมึก
เหมือนปลาหมึกฮะ
เหมือนปลาหมึกที่เราแบบย่างข้างนอกแบบให้มันกรุบๆหน่อยนะแล้วข้างในนิ่มๆเฮ้ยเหมือนปลาหมึกว่ะ
นี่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 คืออะไรฮะ
หนังหมูครับผม
หนังหมู
หนังหมู
เฮ้ยเฮ้ยมันนุ่มเป็นไง
ละลายเลยครับอันนี้
เฮ้ยอุ้ยอันนี้กระเพาะหมูหัวใจก็มีมันมีครบทุกอย่างเลยอะมีข้าวคั่วเองฉันเติมพริกก่อน
อืม
ทำเองทั้งหมดครับทั้งถั่วทั้งพริกครับ
นะมีข้าวคั่วเองพริกอ่ะ
ไล่ตามมาติดๆครับ
ไหนดู
ผมขออนุญาตซดน้ำก่อนเลย เฮ้ย ผมเห็นด้วยกับพี่คิมพริกป่นน่ะ
หอมมาก
โหหอมมากจริง
ต้มยำแซ่บมาก
อ่ะถ้างั้นขออนุญาตมากันที่เมนูอื่นนะพี่เก่งครับ
ครับผม
นะฮะเอาตรงนี้เลย นี่คืออะไรฮะ
ข้าวเป็ดย่างครับผม
นี่นะครับ
เขาใส่หมูแดงมาด้วยอะคุณ
ใช่ครับแต่หมูกรอบเลยครับพี่คิม
ใส่หมูกรอบด้วย
ครับ
มันจะรวม
อะ
อันนี้เป็นรวมมี
อันนี้รวมเลยพี่
อ่า
น้ำราดก่อนน้ำราดเป็ด น้ำราดหมูกรอบ น้ำราดหมูแดงดูฮะ
เป็นไงคุณ
โอ้รสชาติแบบ
เก่าแก่เนาะมีความเก่าแก่เนาะ
เก่าแก่พี่
นี้
แปดสิบปี
คุณเวลากินเนี่ยคุณต้องกินให้ได้ไปในคำเดียวกัน
อืม
ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันขอแค่คำเดียวที่อยู่ในนี้
จ้ะ
เราก็เติมน้ำตรงนี้ลงไปเป็นไงแล้วมีทั้งเป็ด มีทั้งหมูกรอบหมูแดงอยู่ในนี้ครบ
ครบ โอ้โหคุณเอ้ย
มันเหมือนกินตอนเด็กๆอ่ะ หมูแดงเขามีกี่ เต้าเจี้ยวด้วย ซึ่งทุกวันเนี้ย หาโคตรยากเลยกินแบบ
จริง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 
ครับ
ไม่ใส่ชูรสด้วยนะฮะนี่
ครับผม
ข้าวขาหมูข้าวขาหมูอยากกินข้าว
บอกเลย
ขา
หมู
จัดไปเลยครับ
หมู
อืมน้ำจิ้มน้ำจิ้มของมันแล้วดูดีเส้นฉ่ำราดลงไปค่ะ อันนี้มาเต็มปากเต็มคำมีผัก
อืม สุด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 
กินอาหารร้านนี้แล้วคุณบอลไม่ได้แล้วค่ะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
ครับ
มาที่อันนี้ก่อนเล้งนะฮะ
เล้งต้มแซ่บครับผม
เล้งต้มแซ่บนะฮะ
อ่า signature ของร้านเลยอันนี้ครับ
นี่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 ขออนุญาตนะฮะอืม
งา
ละลายเลยครับ อันนี้
ละลายในปากเลยฮะ
ครับ
ยังเหลือบะหมี่อีก
ยังมีบะหมี่อีกบะหมี่เป็ดอีก
มีบะหมี่เป็ดอีกครับ
ดูเส้นเขาก่อน ว่าเป็นไงบ้าง
เส้นบะหมี่ไข่แท้เลยครับ อันนี้
โอ้ยยอมเลยข้าน้อยยอมเลยนี่ฮะนี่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 
ตายแล้วขออนุญาตมุมมามบะหมี่เขาอะมันดูดน้ำซอสเป็ดอะเข้าไปโคตรหอมเป็ดเลยมันมีมันของเป็ดอะอืมถูกปาก
ยากยากอร่อยมาก
ยังไงอะอย่าพลาดนะผ่านมาหรือยังไงก็แล้วแต่ ร้านป๋าเว้งอะป๋าเว้งโภชนาคือโภชนาจริงๆอะ
อืม
อืมดีงาม กินทอดชอบมากเลยอ่ะ
คีบมาคีบมาดูพริกดิอื้อหือ
โอ้โห เป็นไงมันกรอบนอกนุ่มในอ่ะ
แต่ผมชอบน้ำจิ้มมาก
อืม
จิ้มแบบโบราณมากอ่ะ
ลูกชิ้นไหมลูกชิ้นไหม
ครับ เป็นน้ำจิ้มสูตรโบราณเลยฮะอันนี้ทางร้าน
อันนี้ลูกชิ้นอะไรคะ
อันนั้นเป็นลูกชิ้นเอ็น
ดิฉันไปก่อนนะ ไม่หยุดไม่หย่อนนะ
เชิญเลยฮะ
โหลูกชิ้นก็เด้ง
หอมมากหอมพริกไทย
ครับจะมีกลิ่นพริกไทย
อืม
หอมพริกไทยไหม
อยู่ข้างใน แล้วจะเป็นเอ็นกรุบกรุบ
มันเป็นลูกชิ้นหมูเอ็น
อ่าลูกชิ้นหมูเอ็น
แล้วไม่แล้วไม่มีแป้ง
อืม
แป้ง
ลูกชิ้นหมูอ่ะ
แทบไม่มีฮะ
ทุกข้าวไม่ได้ก็เมนูนึงแหละอ่ะคุณปอเปี๊ยะสดของคุณตะกี้ดิฉันฟาดไปคนเดียวสองเส้นหน้าร้านเลย
รับทราบ ไม่มีปัญหา ผมจัดให้พี่เลย ปอเปี๊ยะสดที่นี่ราคาเท่าไหร่ครับพี่เก่ง
สามสิบห้าบาทครับผม
35 บาทนะฮะ มีแตงกวา มีกุนเชียงใช่ไหมฮะเต้าเต้าหู้
มีครับผมเต้าหู้
คุณ
นี่
เต้าหู้พะโล้
รู้ป่าวว่าเต้าหู้ร้านเนี้ยเขาเอาเต้าหู้ทอด
ใช่
แล้วค่อยลงไปลงไปพะโล้อีกทีนึงมันจะซึมเก็บน้ำได้ดี
พะโล้
ดีโอ้ยไม่เชื่อขอ
กว่า
รสจะเข้มข้นนะฮะครับ
ชิม ขอชิมฮะ ขอชิมฮะดูฮะดูนี่นี่อื้อหือ
คือมันโบราณอะรสชาติมันโบราณร้านเนี้ย คือแบบแบบมันเหมือนกินอากงอายุ
ใช่
80 ปีเข้าไปข้าง่ในอะ
ใช
แล้วน้ำราดหอมมากพี่คิม
อากงที่ทำอาหารเก่งๆอะกินเข้าไปอะ
ใช่
สำหรับร้านป๋าเว้ง โภชนา ก็ตั้งอยู่ที่ซอย 6 เลียบของเจดีบูชา ถนนพิพิธประสาท จังหวัดนครปฐม ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 4 โมงเย็น เมนูแนะนำก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเครื่องใน 40 บาท ข้าวหมูแดงหมูกรอบเป็ดย่าง 50 บาท บะหมี่เป็ดย่าง ข้าวขาหมู 40 บาท ยังไงก็มาลองความอร่อยกันได้นะครับ บอกเลยว่ารสชาติแบบนี้หากินได้ที่นี่ที่เดียว <laughs>